ใช่ เรากำลังจะเดินทางไป
โรงแรมเหรอเนี่ย
เที่ยว ตะเวนรอบอุบลราชธานีกันนะครับ คนขับเจนนี่ฮะ
อันนี้รายการมันจะมีมั้งเหรอ
ด้านใน ก็แดกอย่างเดียวนะฮะอันนี้คือสถานที่เรามาพักกันครับ แล้วก็จะมาแข่งกันม.อุบลราชธานี ตอนนี้เราก็ถึง ตัวเมืองอุบลแล้วนะครับ นี่น่าจะเป็นร้านที่คนน่าจะนิยมมาชอบกินกัน ก็คือเล็กนมสด นะครับ บรรยากาศข้างในน่าจะน่ากินนะ แต่วันนี้เราไม่ได้มากินที่นี่ ไม่วันนี้เราจะมารีวิวเมืองอุบลไง
รายการของใครวะ
รายการ ของพี่กูเอง
ที่มึงคือใครวะ
นะเขาทำรายการ ครับซึ่งวันนี้เราจะพามากินร้าน แหนมเนือง
ก็มีแค่นี้แหละ
แล้วมาทวนเมนูอาหารก่อนนะพี่นาเราสั่งอะไรไปบ้างก็
ยังไม่ครบเลย
มีตอนนี้ก็คือมีผักสดแล้วเพราะเราสั่งแหนม
อันนี้เป็นแหนมเนือง อันนี้คือปอเปี๊ยะใช่ปะ
เนืองชุดใหญ่ปลาเปียทอดแล้วก็เราสั่งอย่างหนึ่งคือยำหมูยอ
ยำหมูยอ
พี่เจน
แต่
ยังไงครับพี่นันยังไงรีวิว
มึง
อ่า
อันนี้นะคะเป็นเมนูยำหมูยอ
ยังไง
อันนี้เป็นเครื่องเคียงมี แตงกวาแล้วก็
อ่า
อะไรอะขนม อะไรซัมติงน่ากินมากอุ้ยมีปลาหมึกด้วยน่ากิน
อ่า
อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะด้วย ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดแล้วก็
ปอเปี๊ยะทอด
เออ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มใช่ปะ
น้ำจิ้มปอเปี๊ยะใช่
อ่า
ส่วนอันนี้เป็น
เป็นแหนมเนืองพริกหมูใช่ไหม
แหนมเนืองแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของแหนมเนืองและเป็นอ c เซสซอรี่ของมันคือผักนะคะ
จริงเหรอทำไมมันเป็นอาหารเวียดนามอ่ะมึง มันอยู่ที่อุบลนะ
แต่ที่จริงที่ขึ้นชื่อน่าจะเป็นอุดรใช่ไหม
เอาใช่ใช่
แต่ที่นี่ก็ ลองดูกันทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดีกว่า หนึ่งครับอันนี้จะเป็นรีวิวการห่อใช่ไหมห่อแหนม
อันนี้ก็หัดครั้งแรกเหมือนกันนะ
เพราะ
ตกเลย
ว่าเรามาไกลไม่เคยมากิน
ฮะ
มึงไม่กินแบบห่อห่อเหรอวะ
นี่
ก็ห่อนี่แหละ
เขาวางผักลงไปนั้น
ดูชำนาญนะคนนี้น่าจะกินบ่อยนะด
ดูช่ำชอง
ู จากตัวแล้วน่าจะคนกินเยอะคนกินเยอะคนกินเยอะ
แล้วก็ใส่เครื่องเลยนะ
กินเก่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เครื่องแต่ละอันมีอะไรบ้าง
อันนี้คือกระเทียม
วีทีแหนมเนือง
กระเทียม
มะเฟือง
ไปกินหน้าวีทีแหนม
ไม่เคย
อันนี้ก็คือกล้วยดิบเนาะ
ใช่มา
อันนี้คือมะเฟืองใส่มะเฟืองด้วยแต่ไม่ขอใส่กล้วยแล้วกัน ไม่จอย
กล้วยดิบมันอร่อยนะเว้ย
<laughs> ฝาดเหมือนเบสหรือเปล่าอะไรเงี้ยคล้ายๆกันไหม
ถ้ามันเบ็ดกันไปก็ต้องกินกดนะคะเพื่อเกิดเกลือจะได้
ก็คือน้ำจิ้มนั่นเองเนาะ
เย่
อันนี้ก็คือเป็นปอเปี๊ยะเนาะปอเปี๊ยะ
ใส่หมูด้วยนะคะ
ทอด ค่อนข้างสับสนกับการใช้ภาษาไทยเดี๋ยวเราจะรีวิวการรสชาติดูนะฮะ
มีแต่ผักกับแป้ง
ยังไงดนายจอยไหม ยังไง
จอย
โอเคจอยเวอร์
อร่อย
อันนี้คือสภาพ
เอาล่ะค่ะหลังจากที่เราได้กินไป
อิ่มไหมคะ
ยังไงครับยังไง
ดิฉันแสบขอบปากนะตอนนี้ เผ็ด
อันไหน
แต่แซ่บมาก
จอยสุดอันไหนจอยสุด
แหนมเนืองจอยสุดแต่ว่า
ก็พี่สั่งแหนมเนืองนี่หว่า
แต่อันเนี้ยจี๊ดจี๊ดมากชอบ รสชาติอีเติ้ลเวอร์
เสียดายอีต้นไม่ได้มา
ต้องให้น้องเติ้ลมา
ปอเปียะก็เลิศอยู่นะก็โดยรวมแล้วสภาพนี่คือกระซากนะฮะ
ใช่ แต่อันนั้นกูชอบมันหนึบดีเอียแล้วนะที่มันเป็นแผ่นเหมือนโรตีอ่ะ
แผ่นแป้ง
ใช่
แล้วก็เหนียวไม่ขาดด้วย
ถ้าเหนียวขาดแปลว่าเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริง
ใช่อาดูนะนี่ของปลอม
อันนี้เราก็รีวิวของคาวไปแล้วเดี๋ยวเจนนี่ยังไงของหวานหรือยังไง
ของหวานอีกก่อนกลับ
แน่นอนสิคะ
แต่ต้องดูเวลาก่อนนะคะน้องเอ
ใช่อย่าว่าแต่กระเป๋าอย่าว่าแต่ดูเวลาเลยดูกระเป๋าตังค์ด้วยตอนนี้ ก็เบาๆไปมือนี้ก็อิ่ม
นี่ยังไม่ถึง2 วันนะคะไปแล้วค่ะ1,000
หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวตอน
เซเว่น
กลางวันเมื่อวานเราไปกินแหนมเขาเรียกว่านะแหนมเนือง
แหนมเนืองวันนี้กินอะไร
วันนี้เรามากินอะไร
หมูทะหมูทะ
เนื้อย่าง
กระทะ
หมูทะอุบล
ตรงมันมีความยูนิคตรงไหนมีกิมมิคยังไงครับสำหรับ
น้ำจิ้มค่ะ
เยเดอร์
แล้ว
น้ำจิ้ม
ก็คือ น้ำจิ้มมีแบบ2อันใช่ปะมีแบบไหนกับแบบไหน
ใช่มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
มีแบบนี้กับแบบนี้
แบบเผ็ดก็ไม่เผ็ดนะและตะเกียบที่นี่ก็คือเหี้ยมากก็คือนี่คือมันมีแบบหัวตัดถูกปะกับหัวคม
มึงอ่ะเฮียเอง
ไม่คือแบบเขาทำมาดีแล้ว
ใครจะ
นี่ดอก
นะ คุ้นเคยฮะเสียงนี้คุ้นเคยกินบ่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
มันแป๊ะมันแป๊ะ
ใช่ไหม โพสต์รีวิวหน่อยเป็นไงฮะ
ยังไม่ได้กินเลย
สุดยอดครับ
นะ
โรเซ่พูดได้คำเดียวว่า
เยโดนะเยโด
ทางชื่อกูด้วยนะ
นะ แต่ที่นี่มันไม่เหมือนที่ในกรุงเทพก็คือมีข้าวโพดเนาะมีข้าวโพดใช่ปะ
เออจริงๆเพื่อนกูก็ไม่เคยกินข้าวโพดกับหมูย่าง
ถูกปะ
กูไม่เคยกิน
ไม่แต่กูไม่เคยกินถั่วงอกกับอะไร
จริงอ่ะ
มีถั่วงอกด้วยนี่คืองงมากคือแบบไม่เคยเจอที่ไหน
นี่คือปกติบ้านกูกินเลยนะ
นะฮะด้านใน
แล้วไปกินที่อื่นกูจะงงว่าอ้าวไม่มีให้กูเหรอ
แล้วเราก็ตัดมาคนถูกทิ้งดีกว่า ทำไมวันนี้หน้าแดงเป็นไรอะวันนี้ไปทำอะไรมา
วันนั้นก็ไม่กินแหนมเนืองอ่ะ
เออมาทีไรมึงแดกข้าวก่อนตลอด
คือจะบอกว่ามื้อนี้มันมีผักเพื่อนก็เลยไม่กินนะฮะไม่เกี่ยวกันเนาะ
แต่ว่าร้านนี้น้ำอร่อยมากครับ
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะอันนี้ให้ดูไปก่อนว่าเป็นยังไง
มันสู้มันซ่า
นะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวหลังจากที่กินไปแล้วนะครับ
รีวิวแล้วครับนี่ ตัว
หน้าม้าเต๋อมากเนี่ย อันนี้คือสภาพหลังกินเสร็จแล้ว
โอ้ไม่เลิกดาวเดินเลยเหรอยังมันเลิกประมาณ 4 ทุ่มครึ่งอ่ะ
ยังไงฮะยังไง อันนี้คือสภาพนะฮะกระทะ
กุ้งกิ้งแฟนกู
ด้านในเป็นไงครับรีวิวหน่อยฮะ
แซ่บเวอร์
แซ่บอีกแล้วเมื่อวานมันก็แซ่บ
ไม่ แต่รอบนี้แซ่บอะไรรู้ไหมแซ่บข้าวโพดแล้วก็
นึกว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวกระทะในเมือง
ตัดมาที่ภาพกายครับ หน้าเดี๋ยวเจนนี่จะพาไปไหนต่อ
มึงเข้าไปเลยมึงเข้าไป
ไปเลี้ยงนมสด
โดยใคร
ไปเลี้ยงนมสด
คนเลี้ยงโดยใคร
คนเลี้ยงคนนี้นะคะ
เสียกายนั่นเอง
เสียกาย
บอกว่าจะเลี้ยงหมด
เพื่อนเราข้าวแล้ว
เรามีคลิปยืนยันแล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านนมหวานดีกว่าเอ้ยไม่ใช่นมหวาน เล็กนมสดจะเป็นยังไงเนาะ โอเค และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไหนครับ เล็กนมสดก็คือ เคี้ยวให้หมดก่อนก็ได้
ครับ ตอนนี้อยู่ร้านเล็กนมสดค่ะ จากเต้านะคะ
เป็นรู้เลยว่า
เล็กแน่นอน
ไม่นะครับผมไม่นะครับ
และสิ่งที่เราสั่งมามีอะไรกันบ้างตอนนี้
อันนี้คือโยเกิร์ตปั่น ออกแบบรสชาติแบบสตรอเบอรี่เล็ก
ๆอันนี้ปัง ลาวาภูเขาไฟ
มันต่างกับในกรุงเทพยังไงฮะคือเสิร์ฟใส่กระทะอย่างนี้หรอหรือยังไง และอันนี้คืออะไรดูแบบ
อันนี้เรียกว่า
ปังมะพร้าวอ่อน
ปังมะพร้าว แต่มันก็ไม่อ่อนนะเธอ มันก็แบบแข็งแข็งแข็งไม่กาย
กายยังไม่แข็ง
เฮียเขาไม่พูดอ่ะ
นะฮะ
ในนี้ไม่มีโกโก้ปั่นนะ
อ้าวก็ พัวๆนะฮะลืมสั่งนะอันนึงนะครับเป็นของกูเองนะฮะ
สื่อสารไม่ดี
ไม่เป็นไรครับอันนี้บรรยากาศร้านก็ประมาณนี้ครับ
เรียนผ่านตังกูแดกอันนี้
เป็นแบบช็อกโกแลตแบบเคลือบแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
มันเย็น
อิน
เพราะที่แบบแผ่นบางๆอ่ะเธอ
บางที่อะไรมันแข็งไอ้สัส
มันแข็ง
อารมณ์เหมือนคุกกี้ไอติมอ่ะ
ไม่ได้
โอ๊ต
การนั่งที่ถูกต้องของร้านนี้ครับก็คือ ไม่
ไม่นั่ง
ต้องนั่งบนโต๊ะ
ดู
ของแม่งใหญ่เกิน
ฮะ ดูจอยนะฮะ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่หาดคูเดื่อค่ะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งเราเลือกร้านปทุมมานะคะเพราะว่ามีคนรีวิวว่าอร่อยเลิศ และบรรยากาศดีมาก
จะเลิศจริงไหมตามไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับแล้วตอนนี้เราก็กำลัง จะเลือกแพกันเนาะอันนี้ เป็นใครไม่รู้ไม่รู้จัก
ผู้เคราะห์ร้าย
ผู้เคราะห์ร้ายเป็นผู้โชคร้ายโดนคิวเลยค่ะ ก็คือตอนนี้นะฮะร้านอาหารที่นี่ก็คือประมาณว่า นั่งบนแพเนาะ นั่งบนแพ
ลองตามต่อนะพี่
อันนี้ก็คือบรรยากาศรีวิวของ โต๊ะการนั่งโต๊ะที่นี่
ตามจะต่อพี่เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่แพแล้วนะคะรู้สึกว่าบรรยากาศก็ดีแต่ว่าอาจจะร้อนไปนิดเพราะว่าหลังคา มันอาจจะหยุด
มึงระวังรองเท้าตกน้ำมันลอยไปเลย
แต่ว่าเราจะลองทำการเอาเท้าจุ่มน้ำพี่ เอาเท้าจุ่มน้ำได้ไหมอ่ะมันจะเท้าจะไม่หายใช่ไหม
นะฮะ
แม่น้ำจะเน่าแล้ว ขาหายค่ะรู้สึกวินแต่กูไม่กล้าเอาลงนานอ่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราเดินผ่านหน้าร้านแล้วตอนนี้เราก็ได้เมนูอาหารครบเรียบร้อยแล้วค่ะ
บอก
มียังไม่ครบครับซึ่งเมนูอาหารก็มาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มามีแบบต้มยำส้มตำแล้วก็ไข่เจียวอันนี้เป็นเมนูที่แบบ
ไหนอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นจิ้งหรีดดำค่ะอันนี้จิ้งหรีดขาว
รสชาติเป็นยังไงแมลงเนี่ย
แซ่บมากค่ะ
เนี่ย
แซ่บหลายค่ะ
มันต่างกันยังไงสองตัวนี้
อันนี้จะเป็นจิ้งหรีดดำอันนี้เป็นจิ้งหรีดขาวซึ่งจิ้งหรีดดำแบบเหมือนจะแบบมีไข่อยู่ในท้องด้วยอร่อยฟินมาก แต่จิ้งหรีดขาวอ่ะมันจะมันๆมากกว่า
ขอ
กิน
เอามาดูฝั่งนี้มั่ง จริงๆฝั่งนี้ก็เหมือนกับฝั่งนู้นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นอาหารแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารแบบธรรมดาแบบพื้นเนาะ
อาหารก็อร่อยดีนะคะบรรยากาศก็ดีชิลมากซึ่งตอนนี้เราก็กินเสร็จกันเรียบร้อยแล้วเราก็พร้อมที่จะกลับ ที่พักของเรานะคะ
เมนูอะไรแบบปัง
ปังสุดน่าจะเป็น ต้มยำวิญญาณหมู
หมูเปื่อย
หมูเปื่อยมากกลายเป็นมันหมูอะค่ะ คือแบบเกิดมาไม่เคยเจอหมูแบบนี้มาก่อนเลย
แต่ว่ายำตีนไก่อร่อยมากเลยนะ
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน กุ้งเต้นแบบ
ยำโคโยตี้
ยำไข่มดแดงไส้กรอกอีสานที่สั่งมาแล้วกินก็ไม่หมดนะคะ
นี่ค่ะเรามากับทัวร์จีนด้วยนะคะสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ได้ค่ะ
หวานใจนา เสียเหล่าซื้อ
เนาะ โอเคตอนนี้เราก็คือจะเดี๋ยวเราจะไปซ้อมนอนก่อนเพราะว่าคืนนี้จะไม่มีการนอนเพราะเราจะไปที่ไหน
ไป
ช่างสำราญ
แล้วพบกันค่ะ
บ๊ายบาย